ทุเรียนนะคะทุกคน ทุเรียนกำลังอันนั้น หมอนทองเนี่ย ออกอันนั้นหน่อยหนึ่ง แต่เราเอาบ่ทันละสุกนะคะ ทุเรียนสิออกเหลือง เราจะมาทำแกงบวด คือว่าต้มหวานทุเรียนนะคน เนี่ยกำลังนั่นเลย เราจะมาทำทุเรียน หวานทุเรียนสู่กินเด้อพี่น้อง อันนี้กะทิที่เราคั้นเรียบร้อยแล้ว อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเอาทุเรียนใส่ แล้วก็ต้มเคี่ยวเป็นต้มหวานทุเรียน กะทิทุเรียนนั่นเองนะคะพี่น้อง ออกมาได้กิน ต้มหวานทุเรียนหรือกะทิทุเรียน ครับ หวาน หน้าตาน่ารับประทาน
ขี้เหงื่อเรื่องทุเรียนนี่นะ กะทิมะพร้าว
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน อันกาบมะพร้าว กะทิมะพร้าวเนาะ อันนี้ดำๆ มะพร้าว กะทิมะพร้าว เราก็มาผ่าแล้วมาขูด ทำเองนะคะ ทำเองทุกอย่าง ในมะพร้าว ขูดแล้วมาคั้น กรองออกมาเนี่ยก็เป็นทุเรียน เราต้มพี่น้องเอ้ย เคี่ยวเข้าให้กะทิเข้ากัน ต้มทุเรียน เราทำต้มหวานทุเรียน เคี่ยว คือว่าข้าวเหนียวทุเรียน หวานทุเรียนนั่นแหละค่ะพี่น้อง เรียกไม่ถูกเนาะ นี่ เคี่ยว